สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอาจารย์ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้นะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับผม วันนี้มาบ้านอาจารย์นุนะครับมาดูนกเฉลยที่ต่อได้วันนั้นนะครับสองตัวนะครับ น่าจะสวยงามไหมครับ
เดินลงไป
นะครับ มาเลยครับนี่ครับนี่นะครับ นี่นะครับผม
โอ้ใจแห้งบอกหัวหยองหัว หัว
ออกใช่เนาะ อาจารย์นุครับอาจารย์นุสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเลยได้มาที่ภูสิงห์ครับผม บางหัวน่ะมันก็เป็นแนว
จะได้ฟูสิงนะครับ
หัวบากก็จะ หัวบาก
มันก็เป็นเนี่ย
เจ้า
มันถืออย่าง
ตัวนี้ริ้วหอย แต่ว่านกสับเป็นกูตัวเลยนกตัวนี้
ตัวนี้ดิว ดิว ดิวห้อย
อืม
กลางไปใหญ่นะครับ
แม่น
ได้ยินชัดแจ๋วครับ
ตัวนี้เสียงเด็ก
ตัวนี้เสียงเล็ก คารมทั้งสองตัวนะครับ
อืม
ดูครับ
นกภูสิงห์ทั้งสอง
นก ป่าภูสิงห์นะครับ เจ้าสายันนะครับจัด
เจ้าสายันจัดไปแล้ว
ลายสวยทั้งสองเลยครับผม เป็นนกถิ่นเดียวกันนะครับได้ไม่ไกลกันนะครับ สองคอน สองตัวเรียงเลยนะครับ ชนะปีกทียิบ อืม ได้ไง นกมีอายุได้ดิ
แม่น
ดูครับ นกคารมนะครับสังเกตลายคอนะครับเห็นไหมครับ
แม่น
ดูลายคอนะครับ นี่ครับ มันจะเป็น คล้ายๆวงกลมวงกลมรอบนะครับ นี่ครับ
กบ
เสียงกลางเป็นใหญ่แล้วงาม
แม่น มันใหญ่นำ ปีกถึงหมดเลยหลาย ตัวน้อยก็บ่ขี้ร้ายดอก ปีกถึงหมดกูตัวนกลงยังวะ กบอัวเขียนแนวใดเฮ้ย
อัวออูอัวไม่เอกอัว ออ่าง
นี่ครับแต่ละปีกอุ้ย
ออ่างไม้อากาศ
สียิบ
มึง
สนใจสอบถามได้นะครับ
บอกไปโลด
อาจารย์โนไปยักบาทครับ
โอ้ตัวนี้แพงอยู่ตัวนี้ จุด ริ้วหอยตัวนี้สับดีแฮง อย่างน้อยก็เฮ็ดดี
มึง
เดี๋ยวให้ไป ไปสามแดงครับ
อืม
เสียงเด็กนี่ก็
นกภูสิงห์เป็นต่อเด้อครับพี่น้องก็ว่าตัว
เสียงเด็กเท่าไหร่
โอ้โหครับ
ร้อยหนึ่งเอาครับอาจารย์
โอ้ประมาณนี้ ตอนนั้นเขาจะเอาเลยตัว จะเอามามาแดงเขาจะว่าตัว
แล้วค่าส่งออกเองนะครับผม
เอ้าอิหยัง
นก โอ้ยลายสวยมากครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม
อืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ใครสนใจก็ คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม
รถบานี่เทส